10 บ้านที่ตู้เซฟหน้าตาแปลกนะท่านผู้ชม อาจจะไม่แปลกมากเท่าไหร่อาจจะมีซ้ำกันบ้างนะท่านผู้ชม แต่มันหน้าตาแปลกนะเพราะว่ามันเป็นของส่วนน้อยที่บ้านมีใช่ไหมตู้เซฟหน้าตาแปลกๆใครมีบ้านหลังไหนที่ตู้เซฟแปลกๆหรือชอบบ้านหลังไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าใครหน้าตาดีฝากกดไลค์หน่อยได้ไหม แล้วจะไปดูหลังแรกกันเลย หลังแรกนะท่านผู้ชม หลังไหนวะ นี่หลังนี้เป็นบ้านพรีเมียมนะท่านผู้ชม มันมีหน้าตาแปลกยังไงไปดูกัน เอ้า อ๋อกำลังโหลด บ้านโหลดช้าหรือเน็ตผมกากวันนี้โอ้ my god มาแล้วจะเป็นบ้านพรีเมียมหลังนี้นะ หลังสีเทาดำนะท่านผู้ชมเราขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับหาไฟฉายแป๊บนึงเผื่อมันมืด <laughs> เผื่อบ้านบางหลังมันมืดเข้ามาในบ้านตู้เซฟอยู่ไหนเอ่ย ขึ้นลิฟต์ ปื๊ดมาแล้วก็ตรงมานี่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 มาห้องนี้ ไม่ใช่เวรกรรม แต่ว่าแต่ตู้เซฟมันอยู่ไหนวะนี่ไง ที่มันหน้าตาแปลกนะท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นตู้เซฟสีดำๆเว้ย ปกติบ้านทุกหลังนี่จะเป็นตู้เซฟไม่สีเทาก็แบบเป็นสีเทาสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเป็นสีเทาใช่ไหมส่วนใหญ่ อันนี้มันเป็นตู้เซฟแบบสีดำเลยนะถือว่าเป็นตู้เซฟที่แปลกเหมือนกันหน้าตาแปลกมันสีดำไงสีดำแล้วก็ฝังกับผนังผนังบ้านเห็นไหม ถือว่าเป็นบ้านพรีเมียมที่โดดเด่นเหมือนกันนะแต่ผมไม่ค่อยเห็นคน spawn ไปถึงคนจะมีพรีเมียมก็ตามเถอะ ไม่ค่อย spawn บ้านหลังนี้กันนะแต่ก็ถามว่าปล้นยากไหมบ้านหลังนี้มันก็ปล้นไม่ยากหรอกถ้าเราขึ้นลิฟต์ไม่ได้เราก็ขึ้นมาทางเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมาเหยียบตู้ตรงเนี้ย แล้วก็กระโดดขึ้นเห็นไหมทำไมหนึ่งสอง นี่เห็นไหมเราก็ขึ้นได้พอมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราก็จะเจอกับอ้าวไม่ใช่นี่ห้องนี้ปั๊บปั๊บปั๊บตู้เซฟเรียบร้อยก็จะประมาณนี้สำหรับหลังนี้นะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นตู้เซฟที่แปลกเหมือนกันต่อมานะท่านผู้ชมผมจะยกตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้เหมือนกัน เป็นบ้านเบเกอรี่นะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้คนไทยชอบเอามาเปิดร้านเบเกอรี่ร้านหมูกระทะร้านไอติมร้านแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรก็ว่ากันไปในหลายรูปแบบแล้วแต่ใครชอบเห็นไหมเบเกอรี่ นี่แล้วขึ้นมาขึ้นบันไดไปปั๊บ ตู้เซฟมันจะอยู่นี่มาตรงนี้เหยียบตรงนี้ หน้าตาแปลกยังไงก็คือบ้านหลังนี้มันจะเป็นตู้เซฟเล็กๆใช่ไหมแล้วก็มันมีถุงนอนเล็กๆด้วยนะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนี่เห็นไหมมันจะเป็นตู้เซฟเล็กๆตู้เซฟเล็กๆที่มาวางมันไม่ค่อยมีนะตู้เซฟเล็กๆใช่ไหมวะอันนี้ความรู้สึกผมนะผมว่าตู้เซฟเล็กๆไม่ค่อยมีไปส่วนมากจะเป็นตู้เซฟแบบใหญ่ๆไปเลยนะในบ้านนะ เราก็ลงทางนี้ แต่ว่าเป็นตู้เซฟที่แปลกดีเหมือนกัน มีห้องนอนอะไรก็จะประมาณนี้ถือว่าเป็นบ้านที่แบบเปิดได้ทั้งร้านถ้าข้างบนก็แบบเอาไว้พักผ่อนข้างล่างก็เป็นร้านถือว่าดีเหมือนกันนะมีที่จอดรถมีอะไรด้านหลังก็จะเปิดประตูออกไปก็จะเจอกับที่นั่งชิลๆถือว่าเป็นทั้งร้านนั่นร้านนี้ได้นะเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะเปลี่ยนกดตรงนี้เห็นไหมเราจะให้มันเป็นร้านอะไรร้านพิซซ่าร้านไอศครีมเนี่ยกดเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหม เป็นร้านต่างๆร้านพิซซ่าเห็นไหมเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ถือว่าดีเหมือนกันดูดิถ้าเปลี่ยนสีบ้านแล้วก็เปลี่ยนถือว่าเป็นบ้านที่มีความสามารถพิเศษนิดหนึ่งเป็นร้านที่ดีเหมือนกันต่อมาตู้เซฟที่แปลกอีกนะท่านผู้ชมนี่บ้านเรือดำน้ำ บ้านเรือดำน้ำมันแปลกยังไงอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมยกตัวอย่างมาผิดหรือเปล่าถ้าผิดก็ขออภัยนะโดดลงไปแล้วก็ โดดลงไปแล้วก็ หาห้องที่มีกล่องสีส้ม นี่กล่องสีส้มแบบนี้แล้วเราก็ เดินลงไป มันแปลกเพราะมันเป็นตู้เซฟสีดำใช่ใช่ใช่ ตู้เซฟสีดำมันไม่กี่หลังนะในแบบนี้ ขณะที่ผมอัดอยู่เนี่ยมัน Brookhaven นี่จะมีบ้านทั้งอพาร์ตเมนต์ทั้งบ้านทุกหลังเลยมันมีประมาณ50 ถึง 60หรือเปล่าจะมีน้อยมากที่จะเป็นตู้เซฟสีดำแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นบ้านที่แปลกแต่บางบ้านที่ผมยกตัวอย่างตู้เซฟมันก็ไม่แปลกนะผมว่า แต่มันอาจจะวางตำแหน่งแปลกอะไรก็ว่ากันไปถ้าไม่ถูกใจก็ขออภัย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้านเรือดำน้ำเป็นบ้านที่ปล้นยากด้วยแล้วก็ตู้เซฟก็แปลกมันสีดำไงพวกเกบอกเลยอันดับท้ายๆนี่ตู้เซฟแปลกกว่านี้อีกนะแบบท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยสังเกตด้วยซ้ำผมว่าเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆต่อมาผมยกให้บ้านหลังนี้นะผมไม่แน่ใจว่าผมยกตัวอย่างถูกหรือเปล่าอันนี้บ้านแคมป์ผมจะเรียกว่าบ้านแคมปิ้งเล็กแล้วกันเป็นบ้านที่แบบคนไทยก็ชอบเล่นระดับหนึ่งชอบ spawn เพราะว่ามันนั่งชิวๆหน้าบ้านแบบใครจะเข้ามาหาก็ง่ายใช่ไหมล่ะโดนปล้นก็ง่ายด้วยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ตู้เซฟไม่ได้แปลกนะแต่การวางตำแหน่งของมันแบบมันเป็นตู้เซฟใหญ่ที่ฝังเข้าไปข้างในนะท่านผู้ชมเพราะว่าตู้เซฟใหญ่ส่วนมากมันไม่ฝังแบบเนี้ย มันแปลกตรงไหนพี่มันแปลกตรงนี้มันฝังนี่แหละ แบบเราสามารถปกปิดตู้เซฟเราได้ด้วยนะท่านผู้ชมแบบไหนลองดิเพราะว่าใครเข้ามาก็ไม่เห็นนะท่านผู้ชมแบบเอาป้ายมาตั้งบังเงี้ยคนก็ปล้นไม่ได้นะเห็นไหม นี่ สมมติแบบปิด <laughs> ใช่ไหมไม่มีใครปล้นได้เลยนะเห็นไหม สมมุติอันนี้ผมปิดให้ดูไม่มีใครปิดอะไรเป็นไม่หรอกก็จะหาอะไรอย่างอื่นมาปิดแทนก็ว่ากันไปถือว่าแบบบังตู้เซฟได้เลยนะถือว่าการวางตำแหน่งมันดีมากเลยนะท่านผู้ชมเข้าใจปะว่าการวางตำแหน่งมันดีนะ มันแบบสามารถทำให้เราปิดบังการปล้นได้ถือว่าเป็นบ้านที่ วางตู้เซฟแปลกดีเหมือนกันก็ไม่แปลกหรอกเขายัดใส่ข้างในตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอน เป็นบ้านที่แบบเหมาะกับอยู่คนเดียวนะหรืออยู่กับแฟนสองคนอยู่เพื่อนสองคนอะไรก็ว่ากันไปก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับบ้านแคมปิ้งเล็กผมจะเรียกว่าบ้านแคมปิ้งเล็กเลยเป็นบ้านแบบบ้านรถหรือเปล่านี่มันมีล้อด้วยแต่มันลากไปไม่ได้นะหัวลากก็ไม่มีนะแต่มีเครื่องซักผ้าอยู่นี่โคตรดีเลยมาเดี๋ยวเราจะไปดูหลังต่อมาหลังต่อมานะผมยกให้หลังนี้เป็นบ้านธรรมดาถือว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่สวยนะแต่ผมไม่ค่อยเห็นคน spawn เลยท่านผู้ชมเป็นบ้านฟรีที่แบบระดับผมว่ายกให้เปรียบเทียบกับ บ้านพรีเมียมได้เลยพวกแกผมว่าดูดิมันมีระเบียงตรงนี้เห็นไหมมีอ่างมีอะไรด้วยเป็นบ้านธรรมดาเลยที่แรกผมนึกว่าเป็นบ้านพรีเมียมนะท่านผู้ชม เป็นบ้านที่ตกแต่งสวยงามพอมาตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนตู้เซฟผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมจะพาเดินหาแล้วกันเพราะว่าบ้านมันเยอะไปผมก็จำไม่หมดหรอก ทำไมพี่จำไม่ได้แต่ผมจำได้หมดนะก็เก่งๆไง พี่ขอโทษพี่จำตู้เซฟได้ไม่หมดว่าแต่มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงตู้เซฟผมพาตั้งหลักใหม่อะขึ้นบันไดมาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวเข้านี่ แล้วก็เจอเลยเห็นไหมตู้เซฟมันจะเป็นสีดำใช่ไหม ตู้เซฟสีดำหายาก ผมรู้แล้วทำไมผู้พัฒนาเขาใส่สีดำเพราะว่าผนังมันสีเทาใช่ไหมล่ะถ้าจะเอาตู้เซฟสีเทามันก็จะกลมกลืนกัน อันนี้มีส่วนนะ เป็นตู้เซฟจริงๆนะเนี่ยผมไม่ได้ล้อเล่นเป็นตู้เซฟสีดำนะก็ไม่มีอะไรมากบ้านหลังนี้ แค่จะมาบอกว่าบ้านหลังนี้สวยมาก เป็นบ้านฟรีที่สวยสวยสุดๆต่อมานะท่านผู้ชม นี่บ้านหลังนี้ผมยกให้บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยนะที่สวยงาม นี่มาละทำไมมันมาช้าจัง spawn บ้านผมคลิกไปก็จะมาไอ้บ้านโหลดนี่ไม่เท่าไหร่หรอกคลิกไปก็จะมานี่บ้านหลังนี้ถือว่าสวยงาม ดูเหลืองๆใช่ไหมตัดด้วยสีน้ำตาลเป็นน่าจะเป็นบ้านไม้นะ มันมีตู้เซฟที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตู้เซฟใหญ่ฝังเหมือนเดิม <laughs> ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะแบบเนี้ย มันมีแค่ไม่กี่หลังหรือเปล่าในแบบเนี้ย แต่มันจะมีตู้อีกแบบหนึ่งนะที่ผมขึ้นรูปให้ดูอันนี้ผมว่าจะเอามาทำคลิปอยู่ผมดูไปแล้วผมลืมว่าบ้านหลังไหน <laughs> ตู้เซฟที่ผมโชว์ในรูปถ้าใครรู้ว่าบ้านหลังไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ดูดิ ตู้เซฟฝัง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันยังไม่ได้แปลกสุดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวบอกเลยอันดับท้ายๆนี่ จะแปลกกว่านี้ โอ้โหพี่ลีลาจังว่าพี่ผมรอนานแล้วนะพี่ ต่อมานะท่านผู้ชมตู้เซฟที่แปลกก็คือเป็นตู้เซฟบ้านฮาโลวีนนะตู้เซฟบ้านหลังนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นสีน้ำตาลโอ้ไม่ใช่มันเป็นสีเทาหรือสีดำวะแต่เราต้องมาลองดูกันเพราะว่ามันเป็นบ้านที่โคตรมืดเลย มืดมาก เนี่ยขึ้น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  ไม่ใช่ห้องนี้เหรอตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ไหนวะนี่ไงดำไปเลย เป็นบ้านดำแล้วก็ตู้เซฟดำถ้าใครมาปล้นนี่ไม่ได้สังเกตอันเขียวๆนี่แทบจะไม่เห็นตู้เซฟเลยนะดูดิถ้าตกกลางคืนนี่แบบ ไหนลองเปลี่ยนเวลาดูดิโอ้โหมืดไปหมดเลยถ้าไม่เห็นสีเขียวนี่เรียบร้อยเปลี่ยนกลับเป็นเที่ยงเหมือนเดิมมาหยุดเวลาถือว่าเป็นบ้านที่ตู้เซฟแปลกจากบ้านแล้วพวกแกหลอนจัด มาบอกเลย3อันดับสุดท้ายนี่จะเป็นอะไรที่โคตรแปลกเลย สีที่แบบไม่ซ้ำกับคนอื่นเลย ต่อมาผมจะยกให้หลังนี้นะท่านผู้ชม เป็นอพาร์ตเมนต์นะนี่เป็นของเพนท์เฮาส์อะไรวะชื่อ game pass Penthouse Game Pass นั่นแหละ มันจะเป็นตู้เซฟสีฟ้าเว้ย ซึ่งมันจะแปลกจากชาวบ้านไปเลยนะ เนี่ยเราเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เผื่อท่านผู้ชมอยากมาปล้นไง เนี่ยเข้ามาประตูตรงมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เข้ามาห้องนี้ แล้วก็กระโดดเข้ากระจก ดูดิ ไฟสีฟ้านะท่านผู้ชมตู้เซฟที่แปลก อันนี้แปลกนะ มันไฟสีฟ้านี่แหละ มันไม่ใช่สีเขียวนะ ผมเอาไปใช้สองละ แต่ถ้าเราเปลี่ยนสีบ้านมันจะเป็นตามสีบ้านไหม ไม่นะ ไม่เปลี่ยนไปตามสีบ้านนะ ไหนผมลองเปลี่ยนสีบ้านเป็นสีแดง ไม่เกี่ยวอ่ะ เนี่ย สีบ้านเป็นสีชมพูแล้ว ตู้เซฟมันก็ยังเป็นไฟสีฟ้าๆอยู่ เห็นไหมหรือว่าแปลก แปลกโคตรๆอะอพาร์ตเมนต์ห้องเนี่ย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมผมตกแต่งเป็นสีใหม่แล้วมันก็ยังตู้เซฟก็ไม่ได้เปลี่ยนสีด้วย นี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีอะไรนะ เรามามองเห็นไหมที่ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็จะสีเป็นประมาณนั้นต่อมาบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะมองข้ามบ้านหลังนี้ไปนะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แบบน่าจะเป็นบ้านที่ดูเก่าและดูแบบเป็นหลังเล็กๆที่สุดแหละในแมปเนี้ย ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ ไม่เก่าที่สุดเลยหลังนี้เก่ากว่าบินครับนี่หลังเนี้ยตู้เซฟบ้านหลังนี้จะเป็นตู้เซฟที่แบบสีดำแล้วก็แบบดูโทรมๆเลยนะท่านผู้ชมตู้เซฟจะดูโทรมๆไปเลย ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูนะเพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นบ้านหลังนี้กันหรอกผมไม่ค่อยเห็นนี่เห็นไหม ตู้เซฟที่แบบแปลกเพื่อนเลยนะแบบมันมีคราบอะไรด้วยเนี่ยแบบมันอยู่มาหลายปีเงี้ยเห็นไหมเป็นตู้เซฟที่แบบตั้งอยู่ในบ้านโดดๆเลยนะก็ถือว่าเป็นตู้เซฟที่แปลกแต่ยังไม่ที่สุดว่ะหลังต่อไปที่สุดแต่หลังต่อไปหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าบ้านมันก็เข้ามายัง ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหม แต่หลังนี้น่าจะเข้ามานานละถือว่าเป็นบ้านที่ตู้เซฟที่แปลกแปลกดีเหมือนกันนะ มันมีอะไรเนี่ยคราบอะไรเนี่ย ประมาณนี้แหละหลังนี้ แล้วจะมาดูหลังสุดท้ายและท้ายสุดนะท่านผู้ชมหลังนี้หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละรู้เยอะด้วยเพราะว่า มันก็มานานหรือยังวะนี่ตู้เซฟบ้านโจรที่ส่งของของเราเบื้องหน้าส่งของเบื้องหลังเป็นคนไม่ดี ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยเข้ามา เปิดประตูเข้ามาเลี้ยวมาแบบนี้แล้วเราก็จะเจอกับไม้ถูพื้นกดไป นี่อันนี้ก็จะเปิดแล้วเราก็ ลงไปบันไดเรื่อยๆลงไปลงไปลงไป นี่ดูดิตู้เซฟบ้านหลังนี้แบบโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชมเป็นบ้านที่แบบ โอ้โหแบบตู้เซฟเข้าไปได้ทั้งคนนะแล้วก็มีเงินด้วยนะเห็นไหม เงิน2 กองอ่ะโอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ ปิดตู้เซฟ ขังตัวเองได้ไหม <laughs> ขังได้เอ้า แล้วออกยังไงอ่ะ เอ้า มันมีกล้องวงจรในตู้เซฟเลยนะออกไม่ได้เวรกรรม ระเบิดออกเลยระเบิดตู้เซฟบ้านตัวเองเวรกรรมแต่ถ้าระเบิดแล้วระบบปิดมันพังนะปิดไม่ได้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่หน้าตาตู้เซฟแปลกที่สุดแล้วแหละในแบบเนี้ย ไม่นับตู้เซฟธนาคารนะอันนั้นมันเป็นสถานที่มันไม่ใช่บ้านเราเว้ย แต่มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอพี่ใช่มันเหมือนกันอันนี้ผมไม่เถียง <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้าน10หลังที่ผมยกตัวอย่างไปถ้ามีตู้เซฟบ้านหลังไหนที่แปลกก็สามารถบอกผมได้นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพูดคุยกันมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็บอกแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไป ตู้เซฟแปลกเหล่านี้ไปแล้วไปแล้ว